รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้ ptsiamrath ออนไลน์ทีวีพาคุณผู้ชมออกมานอกสถานที่อีกครั้งครับ วันนี้เรามากันที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะครับ วันนี้ผมมีนัดสัมภาษณ์พิเศษกับ คุณณัฐพลกับปิยะจันยานะครับ ซึ่งเป็น ผู้จัดการฝ่ายการตลาดบริษัทนีโอสุกี้ไทยเรสตอรองจำกัดครับตอนนี้ผมอยู่กับคุณณัฐพลแล้วครับ สวัสดีครับคุณณัฐพล
สวัสดีครับพี่ไพฑูรย์สวัสดีครับ
ครับ ครับก็คุณณัฐพลร้านสุกี้แห่งนี้มีความเป็นมายังไงถึงมาดำเนินธุรกิจด้านนี้ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ย ความเป็นมาของ นีโอสุกี้นะครับคือเริ่มจากว่าเราเนี่ย ไปซื้อแฟรนไชส์สุกี้ยี่ห้อหนึ่งมาเมื่อประมาณ15ปีที่แล้ว
ครับ
แต่ว่าเปิดดำเนินการไปสักพักหนึ่งเนี่ยตัวบริษัทแม่เขาปิดตัวลงทำให้เราเนี่ยจะต้อง ดิ้นเพื่อหาตัวรอดเพื่อหาความอยู่รอดนะเพราะว่าร้านเราก็มีอยู่อุปกรณ์ก็มีอยู่ทีมงานก็มีอยู่ใช่ไหมครับ เราก็เลยตัดสินใจพัฒนาสูตรใหม่แล้วก็เปลี่ยนชื่อใหม่มาเป็น นีโอสุกี้ครับ ครับผมโดยการเปิดใหม่ของเราเนี่ย เราก็ยึดคอนเซปต์ที่มีความแตกต่างของสินค้า
อืม
น้ำจิ้มมีหลายแบบตัวชุดสุกี้มีหลายแบบตรงคอนเซปต์ที่ว่าสุกี้นานาชาตินะครับ
อืม
ครับผม
จุดเด่นของตัวนีโอสุกี้นี่คืออะไรครับจุดเด่น
คือจุดเด่นที่เราวางกลยุทธ์ไว้คือตัว สุกี้ที่มีความแตกต่างด้านผลิตภัณฑ์สินค้าโฮมเมด
ครับ อืม
หาทานได้ยากนะครับแล้วก็ตัวน้ำจิ้มที่มีให้เลือกถึง7แบบแล้วก็น้ำซุปมี3แบบครับผม
ผมเห็นรูปแบบร้านของตัวนีโอสุกี้เนี่ย
ครับ
เหมือนกับว่าเป็น modern ใหม่แล้ว คือเราจัดรูปแบบร้านยังไงฮะ
ครับ คือทางผมและทีมงานเนี่ยให้ความสำคัญกับการดีไซน์ร้านมากก็คือลงลึกไปถึงการวาง layout ทุกอย่างต้อง เอื้อต่อลูกค้าแล้วก็คนทำงานนะครับแล้วก็คอนเซ็ปต์ในร้านเราคือเป็น Modern Oriental
อืม
เพราะว่าสุกี้เนี่ย เป็นอาหารที่ต้มใช่ไหมฮะก็คือจะเหมาะภาคตะวันออกแต่ว่าเราจะไม่ให้แบบว่ามันดูตะวันออกจ๋าเกินก็เอาความ modern เข้ามาใส่ด้วยครับผม
อ๋อแล้วเป้าหมายของลูกค้าของนีโอจะเป็นกลุ่ม
ครับ กลุ่มลูกค้าเราเนี่ยจะเป็นประมาณกลุ่มหลักๆนะครับคือกลุ่ม B นะครับซึ่งกลุ่ม B เนี่ย ตลาดพวก C บวกหรือว่า A ลบเนี่ยลงมาจับต้องได้
อืม
ครับก็จะเป็นผู้ที่ อยากทานของที่มีคุณภาพราคาคุ้มค่า
อืม
ครับผม
ราคาคุ้มค่า
ราคาคุ้มค่าฮะแน่นอน
คือเน้นราคาเน้นคือราคาไม่แพง
ราคาไม่แพงแน่นอนครับเพราะว่าเฉลี่ยต่อหัวเราเนี่ยเพียงแค่250 บาท
คือ เราขายเป็นคล้ายๆเป็นแบบเป็นรายหัวไหมหรือว่าเขามาสั่งเป็น
อ๋อ เป็นสั่งแยกครับเหมือนสุกี้เจ้าใหญ่ใช่ครับครับแต่ว่ารับประกันนะว่า
เอาสั่งแยก อ๋อ
สินค้าเนี่ยราคาไม่แพงแน่นอนแล้วก็คุณภาพ คับแก้ว
ครับ
ครับ
แล้ว ส่วนใหญ่ลูกค้าที่มาทานจะเป็นกลุ่มไหนครับเป็นกลุ่มวัยรุ่นหรือกลุ่มครอบครัวหรือกลุ่มยังไง
อ๋อ อันนี้จะแล้วแต่สาขาเรานะครับอย่างที่เรานั่งอยู่นี้จะเป็นอนุสาวรีย์นะฮะกลุ่มลูกค้าจะเป็นกลุ่มคนทำงานกลุ่มนักศึกษากลุ่มวัยรุ่นครับเพื่อนร่วมงานซะเยอะครอบครัวจะน้อยฮะอย่างบางสาขาเช่นตรงทาวน์อินทาวน์หรือว่าตรงสัมมากรเนี่ยจะเป็นกลุ่มครอบครัวเป็นหลัก
ครับครับ ครับ อ๋อ อืมคุณพิเศษจากที่อื่นก็คือเขาบอกว่ามีรสชาติอร่อยแต่ตรงนี้เรามียังไงครับ
อืม ครับผมคือตัวน้ำจิ้มเราเนี่ย
ครับ
มีให้ลูกค้าเลือกถึง7แบบ
ครับอ๋อมีเจ็ดแบบ
ครับ 7แบบฮะคือมีสูตรกวางตุ้งต้มยำไหหลำ
อืม
แต้จิ๋วไต้หวันชาบูอะไรอย่างเงี้ยฮะมี7แบบคือลูกค้าเนี่ยเรียกว่ามาทานร้านเราเนี่ย
ครับ
แล้วก็มีน้ำซุปถึง3แบบ มาทานร้านเรา7วันเนี่ยเรียกว่าไม่ซ้ำฮะไม่เบื่อครับ
อ๋อคือทั้งเจ็ดแบบนี้เราสามารถเลือกได้ใช่ไหมให้ลูกค้าเลือกได้เลย
ใช่ใช่ครับโดยที่ไม่มีการคิดเงินเพิ่มครับผม
อ๋อลูกค้าเลือกได้เลย
ใช่ใช่ฮะ
ว่าจะทานน้ำจิ้มแบบไหน
ครับซึ่งเหมือนลูกค้าที่เข้าร้านเราเนี่ยจะรู้สึกว่า สิ่งที่เขาได้รับเนี่ยมันเกินความคาดหมายไปเยอะ
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่ซื่อสัตย์ต่อแบรนด์เนี่ยก็มีสูงเหมือนกับว่า มาทานปั๊บก็กลับมาอีกกลับมาอีกครับ
อืมปัจจุบันเรามีกี่สาขา
ปัจจุบันนีโอสุกี้เนี่ยมีทั้งหมด13ที่
13 สาขา
ครับโดยที่บริษัทเนี่ยเป็นผู้ลงทุนเอง8 สาขาจริงๆเนี่ยตอนนี้ทุกสาขาเราการตอบรับค่อนข้างดีนะครับ
อืม ครับ ครับครับ
ในเรื่องของการขยายตัวของบริษัทเนี่ยก็คือมีอย่างต่อเนื่องอย่างสิ้นปีนี้ก็จะเปิดเพิ่มที่พระราม3ส่วนปีหน้าเนี่ยก็จะมีวางไว้ที่5สาขาครับในการเปิดเพิ่ม
อืม
โดยการลงทุนเองแล้วก็ขายแฟรนไชส์ด้วย
มองว่าธุรกิจ เศรษฐกิจช่วงเนี้ยกับธุรกิจสุกี้
ครับ
เป็นยังไง
ในเรื่องของอาหารนะครับคือถึงแม้ว่าเศรษฐกิจมันจะแย่ยังไงเนี่ยแต่ว่า เนื่องด้วยราคาเราเนี่ยเป็นราคาที่แบบว่าลูกค้าจับต้องได้เนี่ย คือก็ยังไปได้อยู่อะครับ
ในอนาคตเรามีนโยบายไหมครับว่าจะขยายอาจจะขยายไปสู่ต่างประเทศไหมหรือยังไง
อ๋อ ก็บริษัทเนี่ยมีการเตรียมความพร้อมสำหรับ AEC นะในปี58ใช่ไหมครับคือปัจจุบันเนี่ยเรามีการขายแฟรนไชส์ไปแล้วที่ลาว
ครับ อ๋อที่ลาวขายไปแล้ว
เวียงจันทน์นะฮะขายไปแล้วที่เวียดนาม
อ๋อเวียดนาม
ครับแล้วก็กำลังดูที่พม่าอยู่ฮะ
อืม
ครับ เป้าหมายในอนาคต
รองรับ AEC ไปเลยในตัวเลย
ใช่ใช่ครับเรียบร้อยฮะร้านนีโอสุกี้นะครับเราทำอาหารทำธุรกิจด้วยจรรยาบรรณเพราะว่าสินค้าทุกตัวเนี่ยเราพิถีพิถัน อย่างสุดๆนะฮะตั้งแต่กระบวนการผลิตจนถึงแบบว่าปลายน้ำนะครับซึ่งก็ขอยืนยันว่า อร่อยและราคาคุ้มค่าครับ
มาหลายครั้งแล้วน้ำจิ้มเขาก็โอเคอะค่ะรสชาติเหรอชอบน้ำจิ้มแล้วก็น้ำซุปเขาก็อร่อย
มากี่ครั้งแล้วคะ
มาหลายครั้งแล้วอะค่ะมาก็แวะทุกครั้งเลยอะ
มาหลายครั้งแล้วค่ะบ่อย
บ่อย
ก็มากินบ่อยอร่อยเหมือนกันค่ะน้ำจิ้มก็ น้ำจิ้มต้มยำก็อร่อย
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรานั่งอยู่กับเมนูอาหารที่แปลกใหม่นะครับของนีโอสุกี้นะครับเดี๋ยวคุณณัฐพลจะ
ครับ
อธิบายให้ฟังว่าเมนูอาหารแต่ละชนิดเนี่ย แตกต่างกันยังไงแล้วมีลักษณะเป็นยังไงบ้างครับอย่างเช่นนี้เป็นไง
ครับอย่างขอเริ่มจากตัวนี้ก่อนนะฮะตัวนี้จะเป็นsignature ของเราเป็นสินค้าที่ พิเศษที่สุดของเราอะครับคือชื่อเมนูว่าเจ้าสมุทรเกิดจากว่าการนำเอาพวกสัตว์ทะเลเนี่ยคุณภาพดีที่สุดเช่นกุ้งปลาหมึกปลาเนี่ยมาตีรวมกันโดยไม่มีส่วนผสมพวกแป้งหรือว่าอะไรก็เราใส่เครื่องปรุงชั้นดีลงไปแล้วก็มาตีให้เข้ากันนะ
อืม อ๋อแล้วอันนี้นะฮะ
ตัวนี้ก็ลูกค้าจะชอบครับเพราะว่าเหมือนเป็นเมนู DIY เราให้ลูกค้าเนี่ยได้ทำลูกชิ้นเอง มีการตีไข่มีการผสมเครื่องปรุงเข้าไปอย่างเงี้ยฮะแล้วก็ปั้นขึ้นมาปาดลงหม้อเป็นลูกชิ้นอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อืม
ครับ แล้วก็ในส่วนของตัวนี้
ตัวเนี้ยโอ้ตัวนี้น่าอร่อยมากครับ
เป็น ใช่ครับเป็นสุกี้ที่คนรุ่นใหญ่ๆหน่อยจะชอบนะสูตรกวนอาเป็นสุกี้ไหหลำอะครับ
โอ้ ที่อ๋อนี่สุกี้ไหหลำ
ใช่ก็คือจะมีเป็นเต้าหู้ยี้อะไรอย่างงี้ด้วยฮะครับผมเวลาลงหม้อก็จะน้ำซุปจะรสชาติอร่อยมากครับตัวนี้
สูตรจากไหหลำเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับเครื่องเทศค่อนข้างเยอะครับตัวนี้
อ๋ออุ้ยน่าทานมากครับคุณผู้ชม
ครับนี่จะเป็นสูตรกวางตุ้งนะครับปกติจะมาคู่กับน้ำจิ้มกวางตุ้งที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้วเวลากินสุกี้เนี่ยเวลากินตามร้านนะจะเป็นน้ำจิ้มสูตรกวางตุ้ง
แล้วก็ ครับ
เราก็จะมีสูตรกวางตุ้งเนี่ย มาจับกับสูตรกวางตุ้งเพื่อให้มัน
กวางตุ้ง
match กับน้ำจิ้มนะฮะครับผมครับ
ครับ เดี๋ยวนี้อันนี้อะไรครับ
นี่ก็จะเป็นชุดรวมมิตรนีโอครับชุดนีโอ
อ๋อนี่ชุดรวมมิตรนีโอครับคุณผู้ชมครับ
ครับก็จะเป็นชุดที่ครอบครัวเนี่ยชอบสั่งเพราะว่า ได้สินค้าทุกอย่างครบโดยเฉพาะกุ้งเราเนี่ยเราเป็นกุ้งแปซิฟิก
อ๋อ อ๋อกุ้งแปซิฟิก
เกร ดส่งออกยุโรปนะฮะเราจะคัดตัวใหญ่พิเศษมา
โอ้โห ถึงว่าตัวทั้งใหญ่แล้วก็ขาวนะเนื้อสด
ใช่แล้วก็สดสดมาก ใช่ครับ
ครับแล้วนี่คืออะไรครับขาวๆเนี่ยครับ
นี่คือปลาหมึกครับ
ปลาหมึก
ใช่ถึงแม้ว่าปลาหมึกเนี่ยช่วงนี้มันจะขาด
ครับ
ตลาดหน่อยเพราะว่าเจอมรสุมแต่ว่าเราก็
อ่า
พยายามไปหาซัพพลายเออร์ที่ คัดปลาหมึกได้เกรดพิเศษ
โอ้
คุณภาพพิเศษขึ้นมาใช่ครับอันนี้จะเป็นชุดผักสุขภาพที่เสิร์ฟคู่กับชุดนีโอครับ
อ๋อ ครับ อ๋อนี่ชุดผักสุขภาพที่เสิร์ฟคู่กับนีโอใช่ไหมครับก็จะมีข้าวโพด
ครับผม ใช่ก็ ผักใช่ฮะ
มี
มีเห็ด
เห็ดใช่ไหมครับ
มีผักกาดขาวมีขึ้นช่ายครับผม
อืมโอ้โห
ครับ
นี่คือชุดหนึ่งของนีโอเลยใช่ไหมครับเป็นชุดขึ้นชื่อของนีโอครับคุณผู้ชม
ใช่ใช่ครับ ใช่ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ
อ่าฮะ อ่า
สินค้าตัวนี้เนี่ย
ตัวนี้
เป็น
ที่เป็นเนื้อ
น่าจะเป็นหมูสไลด์
เนื้ออ๋อเนื้อหมูสไลด์ครับคุณผู้ชมครับเนื้อหมูสไลด์
ครับ หมูสไลด์ฮะคือ เราคัดสรร ส่วนสันคอหมูหรือว่าส่วนที่แบบว่าค่อนข้างหายากที่สุดอะซึ่ง
ครับ
ที่ได้ยินมาคือหมูหนึ่งตัวเนี่ยจะมีในส่วนนี้แค่ประมาณโลถึง2 โล
หนึ่งตัวมีแค่โลถึง2โลในหนึ่งตัวใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
เราก็ไปคัดสรรจากตรงนั้นมา
ไปคัดสรรจากแหล่งผลิตเลยนะว่าจะขอส่วนเนี้ยมาเพื่อสไลด์ให้บาง
โอ้โห ครับ
แล้วก็จะรสชาติจะนุ่มฮะอร่อย
อืมโอเคอ่ะดูตรงนี้อีกชุดหนึ่งครับเนี่ยอันนี้มีไข่ด้วย
อันนี้ก็จะเป็นหมูหมักซอสไหหลำ
ครับ
ก็จะมีเป็นน้ำมันงา มีเครื่องเทศ มีไข่ เวลาทานก็คือจะตีรวมกันแล้วก็ลงหม้อครับผม
ครับ อ๋อตีลงกันแล้วก็ลงหม้อ
ก็จะเป็นเมนูขายดีอีกตัวหนึ่งของเรา
ครับ ส่วนที่ส่วนประกอบที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของน้ำจิ้มใช่ไหมครับ
ใช่ซึ่งน้ำจิ้มเนี่ยเรามีมากถึง 7รูปแบบ
ครับ อ่าฮะ เจ็ดรูปแบบอ๋อน้ำจิ้มนี่มีเจ็ดรูปแบบ
ใช่ใช่เรียกว่า
มียังไงบ้างครับ
ทานที่ร้านนีโอเนี่ย7วันน่ะไม่ซ้ำกันเลยครับโดยตัวนี้จะเป็นตัว
อ๋อ ครับ
พื้นฐานทั่วๆไปนะครับของร้านสุกี้ที่กินตามร้านก็คือเป็นสูตรกวางตุ้ง
ครับ
นะอันนี้เป็นสูตรต้มยำ
ครับ
สูตรไต้หวันสูตรแต้จิ๋ว อันนี้เป็นสูตรเต้าหู้ยี้ หรือที่เราชอบเรียกว่าสูตรกวนอาครับ
ครับ
นะครับแล้วก็นี้สูตรชาบู
ครับ
ครับผม
อ๋อนี่เป็นชาบูนะครับ
ชาบูฮะก็จะมีเป็น
เจ็ด
งาขาวแล้วก็ตัวพอนสึ
อืม อืม
ครับผม
เรียกว่า7 วันมาทานนะครับคุณผู้ชมก็สามารถที่จะเลือกน้ำจิ้มแต่ละวันได้เลยไม่ซ้ำแบบได้เลยนะครับ
ครับ
ครับส่วนอันนี้ก็คือ
เป็นเกี๊ยวกุ้งเกี๊ยวกุ้งนีโอ
เกี๊ยวกุ้งใช่ไหมครับเกี๊ยวกุ้งนีโอ
ครับ
โอ้โหรสชาติดูแล้วแบบทานได้หลากหลายมากใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับนี่ก็คืออาหารที่เป็นจุดเด่นๆของเราแต่ว่าเห็นบอกว่าในช่วงบางเทศกาลก็จะมีแต่ละชนิดออกมาอย่างเช่นผมเห็นว่ามีอะไรนะมีปลาปลาหมึกนะ
อ๋อใช่ใช่ครับมีเนื้อปลาบึก
ครับ
คือปกติเนี่ยตัวปลาบึกเนี่ยมันจะ หาทานค่อนข้างยากครับเพราะว่า เนื้อมันเนี่ยมันจะเหม็นเหม็นเหม็นสาบ
ครับ
แล้วก็เนื้อจะหนาจะแข็งแต่ว่าเราก็ พยายามไปหาซัพพลายเออร์จนได้จากแหล่งผลิตนะฮะเป็นฟาร์มปลาบึกที่เชียงราย
ครับ
คือเขาเลี้ยงปลาบึกไว้สำหรับเป็น รูปแบบพาณิชย์
อืม
ก็ไปหามาแล้วก็ขายดีฮะตัวนี้ครับผมครับ
ครับคุณผู้ชมครับถ้ามีเวลาก็อย่าลืมแวะเข้ามาทานกันที่ร้านนีโอสุกี้เรสเตอรองครับซึ่งตอนนี้มีกี่สาขานะ
มี13ที่ครับ
13 สาขา 13 ที่นะครับ
13 ที่ ครับ
ทั่วกรุงเทพใช่ไหมครับและต่างจังหวัดทั่วประเทศไทย
ทั่วประเทศไทยแล้วก็มีต่างประเทศด้วย
ครับก็อย่าลืมมาทานกันครับเอาละครับวันนี้ขอบพระคุณคุณณัฐพลมากครับที่ให้ความรู้กับ
ครับ
ทีมออนไลน์ครับครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับพี่ไพฑูรย์สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับวันนี้สวัสดีครับ ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ ptsiamrath ออนไลน์ทีวีหมดเวลาแล้วครับต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมครับวันนี้สวัสดีครับ